เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาเบิ่งเพิ่นยามไซเนาะครับพี่น้องนี่ช่วงนี้น้ำท่วมแต่มันก็ลดไปแล้วครับพี่น้องครับยางยากในจักหน่อยนึงเดี๋ยวผมสิไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นยามไซพุ่นละทั้งพุ่นละพุ่นเพิ่นก็ยืนอยู่พุ่นพี่น้องเดี๋ยว ยางไปก่อนนี่ปลาหลายครับพี่น้องครับนี่อยู่ในหนองนี่แหละบ่อนตุ่มตามตุ่มตามเลยเท่าที่ผมเห็นนะ เพิ่นมาใส่ไส้ไว้เพิ่นว่าเพิ่นก็สิพามายาม มาใส่ไส้ไว้แต่มื้อใดล่ะครับเนี่ย
สองมือเลยละแต่ว่าก็ย่ำทุกมือนะ
อ๋อถือดีบ่ครับ มาพี่น้องเข้ามาลุ้นกันนะครับบาดนี้ว่าเพิ่นยามไส้สิหมานบ่มาเบิ่งกันครับ
พอได้ไปกินแต่ละมื้อครับ
ครับครับเอา มาเบิ่งกันครับพี่น้องเพิ่นใส่ไส้ไว้ว่าสิได้ปลาหยังแน่นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านเฮานะครับ พี่น้องครับ วิถีชีวิตการทำมาหากินนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันว่าไส้เพิ่นสิได้ปลาอีหยังแน่ แต่ว่าหนองน้ำที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ข้างๆเนี่ยอู้ปลาหลายแห้งครับพี่น้องครับ ขึ้นมาแล้วนี่คือไซนะครับ เป็น เครื่องมือหาปลาของชาวอีสานเฮานะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันมาเบิ่งกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ว่าเพิ่นสิได้ปลาหยังแน่ อ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้องครับบาดนี้ โอ้หลายเติบตัวนี่
อุ้ยได้หอดปลาไหล
นี่แหละครับ โอ้มีหอดปลาไหลไงพี่น้องบู
ปลาไหลเขาสองตัว
ปลาไหลก็เขาอันนี้ไส้เนาะสองตัวเลยบ่ครับปลาไหลนี่
ครับครับปลาไหลสองตัวครับ
อีกตัวหนึ่งบักใหญ่เลยเนาะ
มีผมเขามื้อนี่แหละปลาไหลท
บ่สุมพ่อเพิ่นมาใส่ลั่นกันเนาะปลาไหลมันหลายแถวนี้ปลาไหลหลายตัวซั่นนี่
กมื้อกับบ้านเขา ครับครับแม่น ช่วงนี้ปลาไหลหลายครับช่วงนี้หลังจากน้ำบกมาเนี่ยโอ้ยปลาไหลนี่มี
นี่ แม่นบ่เพิ่นมาหาแท่งเลยบ่ครับ
ครับ
โอ้นี่ครับคุณผู้ชม ได้ปลาไหลสองตัวหมานอยู่พี่น้องหมานหมานปลาไหลหมานปลาไหล หมานปลาไหลครับพี่น้องครับ
แล้วมื้อนี้ได้กับแก้มแล้ว
ได้กับแก้มแล้วเพิ่นว่า โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดสุดยอด นี่แหละครับพี่น้องครับคือวิถีชีวิตนะครับ การทำมาหากินของชาวบ้านชาวอีสานเฮานะครับ คุณผู้ชมครับอยู่ Sisaket นะครับ พี่น้องครับนี่ จังหวัด Sisaket ครับอยู่ทางเข้าบ้าน บ้านหนองโน่เนาะครับเนาะ อยู่ทางเข้าบ้านหนองโน่ครับพี่น้องเพิ่นมาหากินเพิ่นมาใส่ไส้ไว้แล้วเพิ่นก็มายาม ในปลาไหลสองตัวครับพี่น้องครับมาเบิ่งกันหน่อย
มื้อแรกบ่ละจังสิได้มายามมาอีกเทื่อนึง
นี่ครับคุณผู้ชมครับปลาไหลสองตัวตัวหนึ่งนี่บักใหญ่เติบเลยครับพี่น้องอีกตัวหนึ่งกับบ่ใหญ่ปานใดครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ปลาซิว ปลากระเดิดนะครับ คุณผู้ชมครับโอ้สุดยอดสุดยอดหมานอยู่พี่น้อง หมานหมานแล้วครับพี่น้องครับนี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับของชาวบ้านในการทำมาหากินอยู่ในทงไฮ่ทงหน้าครับมือนี้ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาทงไฮ่ทงนา ปลาหลายเนาะครับเนาะ
ครับ หลาย
ผมมายืนอยู่นี่ ผมสังเกตเบิ่งบ่อนตุ่มตามตุ่มตามอยู่แหมปลา
ครับ หลายอยู่
หลายหลายนี่เนาะ ในหนองนี่แหม
ครับ อันนี้เดี๋ยวมันแห้งมันก็สิลงมานี่
เออ คันน้ำแห้งมันก็สิลงนี่เบิดอยู่แล้วเนาะ ต้องมาเบิ่งเรื่อยๆเด้อนั่น บ่มาเบิ่งผมว่ากลางคืนนี่ ชาวบ้านแถวนี้อาจสิมาลอยหว่านแหเอาบ่จักบุ มาลอย
มีอยู่ แต่ว่าหว่านแหบ่ได้ดอก เพราะว่ามันมีไม้
ผมมีไม้หลายอยู่ แต่ว่าสิซอดเอานี่แหละเนาะ
ครับ เพราะเราก็สิทั้งเทิงนี่แหละข้าง
ครับ ครับ
แต่ว่ามันก็ใกล้ทางมันก็บ่กล้าปานใด เพราะว่าเขาก็ไปมาเรื่อย
เออ ย่านเขาก็สิย่านเจ้าของมาเบิ่งคือกันแหละเนาะ คันติดป้ายห้ามปานนั้นเนาะ เจ้าอยู่บ้านไหน
ครับ อยู่บ้านใหม่นี่ล่ะ
บ้านไหนเกาะ
บ้านใหม่
บ้านใหม่อยู่ทางใดล่ะ
นี่แหละ ทางเข้าบ้านหนองโน
โอ้ อยู่ก่อนถึงบ้านหนองโนนี่เขาเอิ้นบ้านใหม่บ่ครับ
ครับ
อ๋อ เอาละครับพี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งเพิ่นยามไซล่ะ เพิ่นก็ยามไปเรียบร้อย ก็ได้ปลาไปเรียบร้อยแล้ว ก็สิพาคุณผู้ชมเมือบ้านก่อนนะครับ บ้านนี้ครับ คุณผู้ชมครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับ ในการยามไซครับ จาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ